สวัสดีครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ผมก็ได้เปิดเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ฝากมาติดตามช่องสำรองกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อะไรไว้ใต้คลิปหมดเลยนะครับ ขอบคุณครับ เจ้าจะบอกข้าว่ามีคนแอบช่วยฉู่เฟิงไว้ พลังยุทธขั้นต่ำต้องเป็นกาบยุทธงั้นเหรอ เกาเคอร์ไปตามฉู่เฟิงกับฉัน แต่พอแยกกันไปแป๊บเดียว เขาก็ถูกฆ่าตายด้วยอาการช็อกหนักเลย ฉู่เฟิง ข้าประเมินเจ้าต่ำไปจริงๆ น้องหลิวปิงนี่คือข่าวสำคัญมาก นี่คือยาแก้พิษของเจ้า ขอบคุณมากพี่อู่จุ้ย อึกอึก รสชาติของยาแก้พิษครั้งนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ อึกอัก อัก อัก ทำงานพลาดคือตายสถานเดียว เพื่อที่จะไม่ให้เจ้าเอาเรื่องไปบอกคนอื่น ข้าจะดูว่าเจ้าจะปกป้องฉู่เฟิงได้กี่ครั้งกัน ฉู่เฟิง เจ้าจะต้องตาย ท่านพ่อ ใกล้ถึงเวลาแล้ว เอิม เอาละก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานเลี้ยงของตระกูลฉู่ของข้า และทุกคนก็มีส่วนร่วมในงานเลี้ยงนี้ได้ ทุกคนคงจะได้ยินข่าวเรื่องไม่กี่วันก่อนที่เกิดขึ้นภายในตระกูลฉู่ของข้าแล้วใช่ไหม เรื่องอะไรหรือ ภายในภูเขาข้าวซานนี้ไม่มีใครที่ต่อสู้กับตระกูลฉู่ได้แล้ว ตระกูลฉู่ของข้าจึงจะตั้งกฎขึ้น ฉู่หยวน เจ้าคิดจะเป็นผู้นำของพวกเราอย่างนั้นเหรอ เจ้าสมองกลับเหรอ ฉู่หยวน คนอย่างเจ้าไม่มีคุณสมบัติ เรียกฉู่หยวนป้ามาคุยซะ มีคุณสมบัติหรือไม่มี มันเกี่ยวอะไรกับเจ้า เจ้า พลังของเจ้าเข้าสู่ระดับพลังธาตุยุทธแล้วเหรอ ทีนี้ข้ามีคุณสมบัติแล้วหรือยัง อ่า มีแล้ว มีแล้ว ใครมีความคิดเห็นอื่นอีกไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าข้าอยากจะล่วงเกินเจ้าหรอกนะ แต่ว่าเจ้ายังไม่มีคุณสมบัติอยู่ดีนั่นแหละ เท่าหลี่อย่าพูดแบบนั้นสิ ไว้หน้ารุ่นหลังหน่อย ชูหยวน ไปตามพ่อของเจ้ามาซะ เจ้าไม่คู่ควรหรอก ผู้นำตระกูลเจ้า ผู้นำตระกูลหลี่ ผู้นำตระกูลหลี่ และผู้นำตระกูลเจ้าสองคนนี้แข็งแกร่งพอๆกับพ่อของเราเลย เห็นทีคงไม่มีใครที่จะรับมือกับพวกเขาได้ยกเว้นพ่อของเรา เฮ้อ คู่ควรหรือไม่เดี๋ยวเจ้าก็รู้ เพิ่งก้าวเข้าสู่ระดับธาตุยุทธแท้ๆ น่าเสียดายที่เจ้าจะต้องตายในวันนี้ เตรียมรับมือให้ดีล่ะ ผลัก อ่อนหัดหน้า ฝ่ามือพิษ ฟึบ เกือบไปแล้ว ชูหยวน เจ้าตายซะ เหอ ผลัก อัก เออ อะไรกัน วันนี้ตระกูลฉู่ของข้าต้องการจะเป็นผู้นำ ใครไม่เห็นด้วยเท่ากับตาย มีใครคัดค้านไหม ข้าตระกูลเทียนยอมรับข้อเสนอ ข้าตระกูลหลี่ด้วย ตระกูลฉีด้วย ตระกูลเจ้าด้วย ถึงแม้ว่าพวกเจ้าจะพูดออกจากปาก แต่ข้าก็ยังไม่ไว้ใจหรอกนะ เพื่อแสดงความจริงใจ จงคุกเข่าลงซะ หา อะไรกัน ถ้าเกิดข้ายอมทำมันก็เป็นความอับอายของข้านะสิ เออ อ้า ข้าจะพูดอีกครั้ง คุกเข่าลงซะ ฮ่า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  วิเศษจริงๆ ที่ต้องมาคุกเข่ากับเด็กแบบนี้ เฒ่าแก่หลิน พ่อค้าจากต่างนคร พวกเจ้ายังมีศักดิ์ศรีอยู่ไหม เจ้ามาที่นี่มีจุดประสงค์อะไร ทำไมเจ้าจะฆ่าข้าเหรอ ด้วยป้ายของนครราชัน ใครจะกล้าแตะต้องข้า